สวัสดีครับแฟนๆ Football Story by BoyDacZ ครับวันนี้อยู่กับผมบอยเช่นเคยนะครับและนี่คือเรื่องราวของ BoyDacZ เล่าให้ฟังอีกหนึ่ง อี พี นะครับก็วันนี้เป็นคอนเทนต์ที่พิเศษจริงๆกับเรื่องราวของเอ่อการบาดเจ็บที่เรียกว่าบาดเจ็บกันบ่อยครั้งแล้วก็ไม่มีใครอยากเจอเลยคือเรื่องราวของการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหรือเรียกว่า เอ ซี แอล นะครับโดยที่ในคอนเทนต์เนี้ยผมต้องบอกว่าเป็นการเปิดโลกกว้างผมเหมือนกันนะครับเพราะว่าพออยากรู้เรื่องนี้ก็ต้องไปหาความรู้ใหม่ๆกันนะครับโดยที่ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราว เอ ซี แอล เนี่ยก็ต้องขอบคุณสองส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกเลยครับขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับมากกว่าการสะสมที่ถูกทางคือการลงทุนที่คุ้มค่าครับ พี บี ดอท คอม ครับเว็บไซต์ประมูลออนไลน์นะครับที่จะพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับให้คุณประมูลสินค้าในราคาที่คุณต้องการนะครับทั้งเรื่องเกี่ยวกับเสื้อฟุตบอลลายเซ็นนักฟุตบอลหรือว่าอุปกรณ์กีฬาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในวันฟุตบอลการ์ดฟุตบอลที่หลายคนชื่นชอบ rare card ที่หลายคนรอคอยไปเข้าดูนะครับกับ พี บี ดอท คอม ครับเว็บไซต์ประมูลออนไลน์ที่มากสะสมที่ถูกทางคือการลงทุนที่คุ้มค่าครับขอบคุณพี่บิดดิ้งนะครับแล้วก็อันที่สองเลยนอกจากที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลการร่างกายบาดเจ็บนะครับผมไม่ใช่แพทย์ซะด้วยผมก็ต้องไปหาคุณหมอคนหนึ่งมาพูดคุยกับผมแล้วก็ให้ข้อมูลในเรื่องของคอนเทนต์วันนี้นะครับขอบคุณคุณหมอนนท์ครับแพทย์เวชศาสตร์การกีฬาโรงพยาบาลอยุธยาครับผู้ซึ่งมีประสบการณ์ในการดูแลนักเตะอาชีพแล้วก็ดูแลนักเตะเยาวชนทีมชาติมาแล้วนะครับก็ใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของอาการบาดเจ็บแล้วก็ดูว่าดูแลรักษายังไงหรือคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลร่างกายตนเองเนี่ยสามารถดูที่ตอกคุณหมอครับดรนนท์สปอร์ตเมดนะครับตามด้านล่างตามภาพนี้เลยนะครับขอบคุณคุณหมอนนท์ด้วยนะครับที่เสียเวลาเป็นชั่วโมงเลย <laughs> ในการจะให้ความรู้จากคนที่ไม่รู้อะไรเลยในเรื่องนี้กับผมนะครับขอบคุณคุณหมอนนท์มากๆเลยนะครับเอาละครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในคอนเทนต์ที่อาจจะดูไม่คุ้นเคยเกี่ยวกับฟุตบอลหน่อยคือเป็น side story แล้วกันที่ผมเชื่อว่าหลายคนได้ยินกันบ่อยคือเรื่อง เอ ซี แอล เอ ซี แอล คืออะไรครับ เอ ซี แอล เนี่ยคือเอ็นไขว้หน้าครับเป็นเอ็นชนิดหนึ่งนะครับเอ็น เอ็นหลักด้วยของร่างกายเรานะครับอยู่ในบริเวณหัวเข่าตรงกลางของข้อเข่าพอดีนะครับหน้าที่ของเจ้า เอ ซี แอล เนี่ยมีหน้าที่การรักษาความมั่นคงในข้อเข่านะครับในการเคลื่อนที่นะครับป้องกันกระดูกหน้าแข้งเนี่ยไม่ให้เคลื่อนตัวจากกระดูกต้นขานะครับและเมื่อมีการบาดเจ็บเนี่ยเอ็นไขว้หน้าขาดเนี่ยครับหรือว่าที่เจ็บ เอ ซี แอล เอ็นขาดเนี่ยมันมักจะมีเสียงลั่นเสียงก๊อกนะครับในในในข้อเข่านะครับและนั่นคือการบาดเจ็บของ เอ ซี แอล ขาดการขาดของ เอ ซี แอล เนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่สามส่วนที่เป็นอาการพบบ่อยนะครับคือหนึ่งเลยถ้ามีการเอ่อ เอ ซี แอล ขาดเนี่ยก็คืออย่างแรกคืออาการจะมีการบวมครับ ข้อเข่าจะบวมแล้วก็เหตุผลที่บวมเกิดจากว่ามันมีเลือดออกในเข่าข้อที่หนึ่งข้อที่สองเลยคือมันจะมีการเข่าหลวมครับแล้วก็ข้อที่สามเลยเมื่อคุณมี เอ ซี แอล ขาดเนี่ยคุณจะไม่สามารถเล่นกีฬาได้เพราะว่าร่างกายคุณจะไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ได้ตั้งใจนึกเหมือนที่คุณทำได้ปกตินะครับแล้วก็ในเรื่องของเส้นเอ็นเนี่ยเจ้า เอ็น เนี่ยหลายคนพูดถึงกันมาตลอดว่าไอ้เส้น เอ็น เส้น เอ็น เส้น เอ็น เนี่ยเส้น เอ็น คืออะไรเส้น เอ็น เนี่ยครับต้องบอกว่าเส้น เอ็น เนี่ยมันคือ เหมือนเป็นลักษณะของตัวยึดครับในร่างกายเรามักจะมีกระดูกใช่ไหม bone นะกระดูกนะครับมี muscle คือกล้ามเนื้อนะครับและมีเส้นเอ็นครับซึ่งเส้นเอ็นเนี่ยครับโดยมากเลยเนี่ยทุกๆส่วนเอ็นเนี่ยก็มีหน้าที่การเชื่อมเหมือนข้อต่อครับในการที่ส่วนของมือเนี่ยครับมือนะครับมือก็จะแบบ เขาหมุนหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยทุกส่วนมีเอ็นอยู่ในนี้หมดครับเอ็นจะมีกี่เส้นกี่เส้นอันนี้ก็แล้วแต่แต่เอ็นเนี้ยที่ในการคอยยึดทุกอย่างในร่างกายเอ็นขาดแล้วต่อได้หรือเปล่าคำตอบคือ เอ็น บางชนิดสามารถที่จะเชื่อมต่อเองได้นะครับในเรื่องของร่างกายนะครับในพูดถึงสรีระร่างกายนะครับแต่ในส่วนของ เอ ซี แอล เนี่ยเป็นหนึ่งใน เอ็น ที่ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อเองได้ถ้าขาดทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่า เอ ซี แอล เนี่ยเป็น เอ็น ชนิดหนึ่งที่ต้องการความตึงมากๆในร่างกายต้องการความตึงแบบตึงๆเลยครับเพื่อจะการในการควบคุมนะครับและ เอ ซี แอล เนี่ยเป็น เอ็น ที่อยู่ใน ข้อเข่าที่มีน้ำไขข้ออยู่ทำให้การเชื่อมต่อกันเองเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยากดังนั้นการดูแลรักษามันจึงจะต้องผ่านการผ่าตัดนะครับในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เจอเรื่องเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของยูเรนทิมเบอร์นะครับซึ่งเป็นเคสที่ทำให้เรามาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ย เอ ซี แอล ของยูเรนทิมเบอร์ขาดครับโดยที่เกิดในช่วงของครึ่งหลังนะครับที่มีการบาดเจ็บในเกมพบนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับที่ชนะไป สองหนึ่ง ตอนนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย ในช่วงที่มี อาอาการบาดเจ็บเนี่ยจอร์แดนรีสคนในภาพที่เห็นหลังนี่ครับจอร์แดนรีสเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการคอยเรื่องแรกก็คือคอยประคบเย็นครับซึ่งในนี้ผมไม่เห็นมีประคบเย็นหรือเปล่านะแต่หลักคือจะประคบเย็นครับแล้วก็อย่างที่สองเลยคือเขาจะพยายามขยับข้อเข่าหรือเหยียดเข่าตัวนักกีฬาดูว่ามีอาการบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนเพื่อจะลองดูว่าคุณสามารถลงน้ำหนักได้แค่ไหนนะครับแต่แน่นอนว่าเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วก็มันจะสังเกตได้ว่าภาพที่สองเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าตอนที่เขาพาทิมเบอร์ออกจากสนามเนี่ยนักเตะเดินออกได้นะครับคือเดินออกได้ทีคือไม่ใช่เดินสบายๆนะก็ต้องประคองแต่สามารถที่จะลุกขึ้นแล้วก็ค่อยๆก้าวไปได้นะครับโดยที่อาการบาดเจ็บนั้นเกิดขึ้นแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับตามที่คุณหมอนนท์เขาแจ้งไว้คืออาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล เนี่ยมันไม่หมายความว่าคุณจะเดินไม่ได้เลยทันทีแต่ว่าคุณจะไม่สามารถวิ่งได้แน่ๆแหละกับสองคือคุณเดินได้แต่คุณจะมีการเจ็บปวดมากนะครับดังนั้นก็เลยมีการประคองกันเดินออกไปไม่ได้ลงเปลไปก็คงอาจจะแบบไม่ได้รุนแรงมากในขนาดนั้นในช่วงเวลาที่เห็นนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทางทีมกายภาพด้วยแล้วก็ดูขึ้นอยู่กับทางแพทย์ด้วยว่าตกลงแล้วประเมินหน้างานแต่ว่าหน้างานนะครับหน้างานนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับซึ่งถ้าตามข้อมูลจริงๆเนี่ยอาร์เซนอลใช้เวลาประมาณสองวันในการที่จะประเมินอาการบาดเจ็บผ่านการสแกน เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็มีการให้ทางด้านของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้ามาดูว่าทิมเบอร์นั้นมีอาการบาดเจ็บอะไรอย่างไรบ้างนะครับโดยที่ก่อนที่จะ แรกเริ่มเดิมทีก่อนที่จะทำการผ่าตัดเนี่ยครับก็ต้องมีการตรวจร่างกายกันก่อนว่าโอเคร่างกายพร้อมไหมหัวเข่าบวมมากน้อยแค่ไหนพร้อมที่จะผ่าตัดหรือเปล่า เอ็ม อาร์ ไอ เรียบร้อยปุ๊บ confirm เอ ซี แอล มาทำการผ่าตัดได้เลยผ่าตัดครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมตื่นเต้นมากแล้วผมก็แบบเสียวๆแล้ววิวเหมือนกันคือเรื่องการผ่าตัดครับผ่าตัด เอ ซี แอล นะครับก็คือจะทำยังไงบ้าง เอ ซี แอล เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตามที่คุณหมอนนท์ให้ข้อมูลผมเนี่ย เอ ซี แอล ขาดแล้วมันเชื่อมต่อไม่ได้ต้องผ่าเองต้องผ่าการผ่าตัดเนี่ยครับถ้าดูจากภาพนะครับ เราจะใช้วิธีการเจาะกระดูกครับ ถ้าดูจากรูปแรกที่เห็นในรูปเนี่ยครับ มันจะเป็นพื้นที่ของ เอ ซี แอล ที่เป็นเส้นที่มันขาดขาดอยู่เห็นไหมครับ ที่มันมีรอยแดงๆขาดขาดในหัวเข่าเนี่ย วิธีการทำคือการเจาะกระดูกครับ เจาะกระดูกยังไงครับ ตามวงกลมเลยครับ ถ้าเขาจะใช้เครื่องเจาะ เจาะเข้าไปเป็นเหมือนกับเป็นตัว เป็นตัวแนวขยงครับ เจาะเข้าไปแล้วเอาเส้นเอ็นอันใหม่เข้ามา เดี๋ยวมาเล่าเส้นเอ็นคืออะไรนะครับ เจาะเข้าไปแล้วเขาจะทำไงต่อ เจาะแล้วเขาก็จะ ใช้เส้นเอ็นอันใหม่เนี่ยร้อยเข้าไปตามภาพ ร้อยใหม่นะครับ คือเส้นเอ็นเก่าเอาทิ้งเลยแล้วร้อยใหม่เข้าไป แค่คิดก็เจ็บแทนแล้วนะครับ เจาะกระดูกเข้าไปนะครับ การเจาะกระดูกเข้าไปว่าเจ็บแล้ว ไอ้การร้อยเนี่ยยังไง เขาบอกว่าในเรื่องของตัวเส้นเอ็นเนี่ย เส้นเอ็นเก่าใช้ไม่ได้นะครับ ร่างกายเราเนี่ยจะมีเอ็นเอ็นจำนวนมากมายเลย แต่หลักๆเนี่ยที่ทางด้านคุณหมอเขาใช้ในการดึงเส้นเอ็นมาใช้เนี่ย ก็คือจะใช้เส้นเอ็นจากร่างกายของเราเนี่ยในส่วนอื่นมาทดแทนการเป็นเส้นเอ็นของ เอ ซี แอล ก็คือใช้อยู่สามส่วนครับ คือเส้นเอ็นในส่วนของ แฮมสตริง ก็คือส่วนของโคนขาด้านหลัง เส้นเอ็นในส่วนของลูกสะบ้า และก็เส้นเอ็นของส่วนของต้นขา ซึ่งก็จะเลือกกันมา โดยที่คุณหมอให้ เอ่อ ได้คอมเมนต์ว่าส่วนมากใช้ต้นขากันเป็นหลักนะครับ ก็จะมีการผ่าตัดในส่วนของเส้นเอ็น ต้นขา แล้วก็มีการร้อยเข้าไปในส่วนเจาะกระดูก แล้วก็ร้อยเข้าไปแทน โดยที่ โดยที่ก็เป็นขั้นตอนทางการแพทย์นะ ผมขอไม่เล่าด้วยกัน เพราะว่าข้อมูลผมอาจจะไม่ได้แน่นมากเหมือนที่คุณหมอมีนะครับ ก็จะเล่าให้ฟังว่าเขาจะเอาเส้นเอ็นจากนั้นนะครับ เอาเอามาแล้วก็เจาะตามภาพเลย แล้วก็ร้อยเข้าไปนะครับ โดยที่ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของการที่ว่าบางคนมีปัญหาเรื่องเส้นเอ็นมากๆเนี่ย เขาจะมีวิธีหนึ่งคือเอาเส้นเอ็นจากของคนอื่น อาจจะเป็นคนในครอบครัว หรือจะเป็นคนก็ตามแต่ที่มีความเข้ากันได้ของร่างกายเนี่ย มาใช้เป็นเส้นเอ็นในการเชื่อมต่อรักษาแทนก็มีเหมือนกัน เพียงแต่ว่าไอ้เส้นเอ็นที่ว่าเนี่ย คุณหมอเขาบอกว่ามันมีนอกจากปัญหาเรื่องความเข้ากันได้ของร่างกายแล้วเนี่ย สองเลยคือเรื่องของการติดเชื้อ ซึ่งการติดเชื้อพวกนี้มันจะค่อนข้างจะทำให้เกิดปัญหาตามมามากมาย ดังนั้นจะไม่นิยมนะครับ การผ่าตัด เอ ซี แอล ส่วนมากใช้การส่องกล้องแล้วก็ร้อยเชือกเข้าไปแทนนะครับ การผ่าตัด เอ ซี แอล เนี่ยมันจะเกิดการติดเชื้อได้ค่อนข้างยากมาก ซึ่งโดยมากแล้วถ้าเกิดติดเชื้อจริงๆเนี่ย ก็เดี๋ยวคุณหมอก็จะบอกว่าเป็นปัญหาที่แบบเคสแย่จริงๆนะครับ มันมีการติดเชื้อแล้วการติดเชื้อของร่างกายในร่างในมนุษย์แต่ละคนเนี่ย คุณหมอเขา recommend มาเลยว่าแบบมันยุ่งยากมากๆ ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างพยายามทำให้ safe ที่สุดปลอดภัยที่สุด แล้วก็ผ่าตัดให้เรียบร้อยสมบูรณ์เร็วที่สุด การผ่าตัด เอ ซี แอล เนี่ยใช้เวลาประมาณเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นครับ ประมาณ สอง ชั่วโมงจบนะครับ ไม่เกินนี้ครับ ประมาณเรียบร้อยนะครับ ถ้าผ่าตัดเรียบร้อยดี ทุกอย่าง complete ดูนะครับ ทุกอย่างโอเคดี ไม่มีอาการบาดเจ็บ ไม่มีอาการแบบแทรกซ้อนในช่วงของการผ่าตัดนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการเรื่องของหมอนรองกระดูก มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมเนี่ย ซึ่งโดยมาก เอ ซี แอล ขาดมักจะมีผลกับหมอนรองกระดูกทันทีนะ อันนี้ผมลืมบอกไปนะครับ จะมีทันที ถ้าส่วนนั้นไม่มีปัญหาอะไร ตามหลักแล้วเนี่ย คนที่ผ่าตัดแล้วเนี่ยผ่าตัดแล้วประมาณหนึ่งวันเนี่ยก็สามารถที่จะลงน้ำหนักได้เลยนะครับแต่ว่าการผ่าตัดลงน้ำหนักนั้นเนี่ยมันก็หมายความว่าจะเดินได้ทันทีนะครับมันจะมีเรื่องของอาการบวมของการผ่าตัดด้วยนะครับอย่างที่คนทราบกันเวลาเราร่างกายเรามีอะไรผิดแปลกมันจะบวมไม่ว่าคุณจะโดนยุงกัดมดกัดแมงป่องต่อยมันบวมทันทีมันคือรากส่วนหนึ่งวิธีหนึ่งของร่างกายของเรานะครับเมื่อมันมีการมันมีการบวมขึ้นมาเนี่ยมันคือการ recovery ของร่างกายอยู่ส่วนหนึ่งมันคือขั้นตอนหนึ่งของร่างกายครับก็จะมีการบวมนะครับซึ่งการบวมของการผ่าตัด เอ ซี แอล เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ในการที่จะให้มีการการยุบบวมพอบวมมันเริ่มลดลงแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่ขั้นตอนในเรื่องของการ กายภาพเรื่องของการที่จะพยายามให้ขยับให้มีการเหยียดข้อเข่าให้มีการดูแลเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ดูเหตุผลทำนี้เพราะอะไรครับป้องกันการเข่าติดครับอาการเข่าติดแล้วมันจะไม่เกิดการพังพงพังผืดแล้วก็ว่าไปนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือเรื่องการบริหารกล้ามเนื้อให้กลับมามีความแข็งแรงนะครับโดยเฉพาะกล้ามเนื้อส่วนของกล้ามเนื้อโคนขาและกล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยต้องการให้มันมีความแข็งแรงมากที่สุดนะครับโดยที่การผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยการที่จะเอ็กซ์ไซส์เบื้องต้นเรียบร้อยเนี่ยก็ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีก็จะเข้าสู่การจ็อกกิ้งครับจ็อกกิ้งได้นะครับทั้งหมดนี่คือการกายภาพนะครับการจ็อกกิ้งนะครับเราใช้เวลาประมาณหลังจากการผ่าตัดเนี่ยประมาณสามเดือนนะครับคุณคุณไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับวันๆช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนแรกเนี่ยคือคุณก็ต้องไปกายภาพบำบัดยืดขาเหยียดเหยียดเข่านะครับป้องกันอาการเข่าติดแล้วก็เสริมความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ hamstring และต้นขาซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่เป็นส่วนที่อยู่รอบๆตัวหัวเข่าที่คุณผ่ามานั่นแหละเพื่อให้ส่วนที่ส่วนอื่นเนี่ยมันแข็งแรงเพื่อจะคอยประคับประคองให้เส้นเอ็นของคุณนั้นเข้าที่เข้าทางนะครับหลังจากนั้นพอผ่านไปสามเดือนคุณไปจ็อกกิ้งครับจ็อกกิ้งเบาๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเป็นเรื่องของการออกกำลังกายต่างๆนะครับทั้งเรื่องเกี่ยวกับการ ทรงตัวครับทรงตัวบ้างกระโดดกระโดดขาเดียววิ่งกลับตัวนะครับทั้งหมดเนี่ย จะใช้เวลาอีกประมาณ สี่ถึงห้า เดือนอย่างต่ำเลยนะครับในการที่จะดูแลพวกนี้ผ่าตัดสองชั่วโมง รอเข่ายุบสามสัปดาห์ ออกกำลังกายจ็อกกิ้งเบาๆสามเดือนประมาณสาม สามเดือนผ่าเข้าสู่จ็อกกิ้งหลังจากนั้นอีกประมาณสี่เดือนก็เข้าสู่การกายภาพแบบที่เห็นเลยนะครับแล้วแต่ว่าคุณร่างกายของนักเตะแต่ละคนเป็นยังไง โปรแกรมการทำการออกกำลังกายของแต่ละโค้ชของแต่ละร่างกายแต่ละคนจะมีข้อมูลไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ว่าโค้ชท่านไหนจะออกกำลังให้ออกกำลังกายแบบไหนส่วนไหนในรูปแบบใดนะครับซึ่งทั้งหมดแล้วเนี่ยตามข้อมูลที่ได้รับจากทางคุณคุณหมอเนี่ยแจ้งว่ามันมีเคสน้อยมากที่จะจบ process ไปในหกเดือนส่วนมากแล้วใช้ว่าประมาณแปดเดือนเป็นอย่างต่ำๆยังไม่รวมเรื่องของ recovery ร่างกายในเรื่องของการด้วยความฟิตอีกต่างหากนะครับก็คือใช้เวลามันหกเดือนเนี่ยหกเดือนนี่คือแบบเป็นเคสหายากแล้วกันเรียกว่าเคสหายากมากนะครับส่วนมากก็มีแปดเดือนโดยประมาณนะครับอาจจะมีเรื่องของ recovery ไปอีกประมาณเดือนนึงอาจจะเป็นเสร็จเก้าเดือนนะครับเพื่อจะให้ทั้งหมดกลับมาสู่สภาพเดิมนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับการออกกำลังกายทั้งหมดที่ ในเรื่องของการหลังผ่าตัดเนี่ยเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็โคนขาด้านหลังเนี่ยกลับมามีกำลังให้ใกล้เคียงเดิมครับแล้วก็จะไม่ให้เกิดอาการมีการข้อเข่าติดนะครับก็จะมีการทดสอบต่างๆมากมายก่อนที่จะให้นักเตะกลับมาลงซ้อมได้เนี่ยมีการเทสมากมายว่าข้อเข่า complete ไม่มีปัญหาไม่ติดนะครับการยืดการยืดขาเป็นไม่ได้สมบูรณ์นะครับข้อคงข้อเข่าติดดีกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อต้นขาแข็งแรงกล้ามเนื้อโคนขาด้านหลังแข็งแรงทุกอย่างแข็งแรงกระดูกหัวเข่าไม่มีปัญหาหลังจากนั้นเข้าสู่การเตรียมตัวการทดสอบการลงซ้อมแล้วก็เข้าสู่การลงสนามได้ในที่สุดนะครับซึ่งทั้งหมดก็จะใช้เวลาประมาณประเมินประมาณอย่างน้อยๆหกเดือนถึงแปดถึงเก้าเดือนโดยประมาณหกถึงเก้าเดือนโดยประมาณนะครับอันนี้คือหกเดือนน่ะยากมากๆที่จะเกิดขึ้นโดยมากประมาณเก้าเดือนบางคนถึงสิบเดือนหรือสิบเอ็ดเดือนขึ้นกับอาการบาดเจ็บของแต่ละคนด้วยนะครับแน่นอน มีคำถามมากมายที่จะเกิดขึ้นกับทางแฟนๆว่ามีคำถามยอดฮิตก็ผมก็ถามด้วยแหละว่า ACL ขาดเนี่ยเขาว่ากันว่าถ้า ACL ขาดเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิม จริงหรือเปล่านะครับก็คือย้อนกลับไปในส่วนของตัวอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นกับนักเตะหลายคนนักเตะหลายคนก็จะมีปัญหาว่า ACL เจ็บแล้วมันพักยาวมันมีเรื่องเกี่ยวกับสภาพจิตใจอะไรต่างๆด้วยนะครับก็ข้อมูลจากคุณหมอพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับคำตอบคือกายภาพนะครับถ้าพูดอย่างนี้จะเหมือนเดิมไหมกายภาพใช้เวลาจิตใจแล้วแต่บุคคลนี่คือคำพูดที่คุณหมอให้ผมมาเลยครับข้อหนึ่งคือ เรื่องเกี่ยวกับว่าเมื่อคุณมีสิ่งใหม่ๆเข้าไปในสิ่งเข้าไปในพื้นที่เดิมของมันนะครับต่อให้เป็นของชิ้นเดียวของที่อยู่ในร่างกายคุณแต่เดิมแต่อ้อนแต่ออกอยู่แล้วเนี่ยอย่างเช่นเส้นเอ็นเนี่ยเส้นเอ็นใหม่เมื่อเข้าไปสู่การทดแทนในการเป็น ACL แล้วนะครับอย่างแรกเลยคือคุณต้องให้ร่างร่างกายของคุณเนี่ยเรียนรู้กันและกันก่อนเอ็นใหม่กับเอ็นใหม่ที่เป็นของร่างกายเดิมจากพื้นที่เดิมมาสู่อันใหม่เนี่ยคุณก็ต้องให้เวลาปรับความคุ้นเคยกับมันนะครับแน่นอนว่ามันจะแทนกันได้ในทางทฤษฎีแต่ในแง่ของทางความรู้สึกเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนเดิมแน่นอนเพราะว่ามันคือของชิ้นใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อใช้เวลาไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเมื่อคุณออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นเมื่อคุณเคลื่อนที่มากยิ่งขึ้นเมื่อคุณอยู่กับมันได้มากยิ่งขึ้นมันก็เริ่มเรียนรู้คุ้นเคยไปมากยิ่งขึ้นและหลังจากนั้นทุกอย่างก็จะมีคำว่าเข้าที่เข้าทางนะครับอันนี้คือส่วนที่หนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่ส่วนที่สองที่เป็นในส่วนของสภาพจิตใจเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ relate link กับในส่วนของด้านบนครับด้านบนแน่นอนคุณมีของชิ้นใหม่มาเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับก่อนว่าในเรื่องของกายภาพมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงคุณอาจจะไม่เจ็บอาการบาดเจ็บนี้แล้วคุณสามารถเดินได้ปกติวิ่งได้ปกติทุกอย่างแต่ ความไม่เหมือนเดิมนี้ส่วนหนึ่งเกิดจากจิตใจคุณด้วยนักกีฬาที่เคยบาดเจ็บลักษณะนี้นะครับก็จะมีความกลัวจะมีความกังวลจะมีความรู้สึกไม่ดีเลยกับการที่จะต้องมาเจอกับอาการบาดเจ็บพวกนี้นะครับว่าตัวเองแบบบาดเจ็บมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยนักเตะก็จะมีความรู้สึกว่า ตัวเองไม่สามารถวิ่งเร็วได้เท่าเดิม ตัวเองอาจจะรู้สึกว่าไม่กล้าเข้าบอลในจังหวะเดิมๆที่ตัวเองเคยเข้าบอลหรือว่าถ้าเกิดถึงจังหวะที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ตัวเองก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากที่จะชะงักอยากที่จะเข้าบอลเซฟกว่านี้นะครับอย่าลืมนะครับว่าทุกคนคนที่เคยบาดเจ็บมาแล้วเนี่ยมัน มันต้องอยู่ความรู้สึกเจ็บแบบนี้แบบตลอดไปครับมันเคยเจ็บแล้วมันก็แบบไม่อยากเจ็บซ้ำครับว่าง่ายๆเถอะดังนั้นมันจะมีทั้งเรื่องของการป้องกันตัวเองของร่างกายโดยอัตโนมัติส่วนหนึ่งและเรื่องของจิตใจของผู้เล่นแต่ละคนอีกส่วนหนึ่งในการที่จะมาบอกว่านักเตะแต่ละคนนั้นจะกลับใช้ เอ ซี แอล ผ่ามาแล้วเนี่ยจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเรื่องของจิตใจเป็นสำคัญแต่ในเรื่องของทีมแพทย์ทีมคุณหมอเนี่ยชัดเจนครับว่าพวกเขามีหน้าที่หลักๆในการที่จะทำให้นักกีฬาทุกคนนั้นสามารถกลับมาสู่ในความใกล้เคียงสูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากก่อนที่จะก่อนที่จะ บาดเจ็บได้นะครับนี่คือในส่วนของ เอ ซี แอล นะครับแล้วก็นี่คือเรื่องราวของ BoyDacZ เล่าให้ฟังในวันนี้นะครับก่อนจากกันในวันนี้ครับก็หวังว่าจะสนุกกับคอนเทนต์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะคอนเทนต์อาจจะดูไม่ละเอียดนักต้องพูดตรงๆเถอะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของทางการแพทย์เป็นศัพท์แพทย์ศัพท์หมอเยอะมากนะครับผมก็พยายามจะรวบรวมศัพท์ที่มันเข้าใจง่ายแล้วก็เพื่อให้แฟนบอลได้เข้าใจว่าอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล ที่เป็นอาการบาดเจ็บที่เจอกันบ่อยๆเนี่ยมันมีการรักษายังไงแล้วก็ต้องใช้ฟื้นฟูนานแค่ไหนนะครับดังนั้นในส่วนของยูเรียนทิมเบอร์ที่หลายคนถามผมเข้ามาใน inbox มากว่าคิดว่าจะกลับมาได้ไหมก็ถ้าเกิดฟังจากคุณหมอพูดเนี่ยอย่างต่ำๆก็ต้องมีหกเดือนซึ่งมันคงไม่คงไม่หกเดือนแน่ๆแหละนะครับอาจจะไปถึง เจ็ดถึงแปด เดือนก็เป็นได้ดังนั้นก็ลองประเมินดูด้วยกันว่าทิมเบอร์จะกลับมาได้ช่วงเวลาประมาณไหนขึ้นกับการ process ของนักเตะด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีการ process ไม่เท่ากันแต่อย่างต่ำๆเนี่ยหกเดือนต้องมีนะครับหลังจากนั้นคือที่เหลือคือว่าจะบวกลบมันอีกเท่าจะไปบวกอีกเท่าไหร่ก็เดี๋ยวไปติดตามกันดูแล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณหมอนนท์อีกทีนะครับแพทย์เวชศาสตร์การกีฬาของโรงพยาบาลอยุธยานะครับที่ให้เวลาในการที่จะมาพูดคุยในเรื่องของการดูแลอาการบาดเจ็บของ เอ ซี แอล ให้ผมได้รับทราบนะครับเรียกว่าเปิดโลกผมจริงๆขอบคุณคุณหมอนนท์มากๆเลยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณมากกว่าสะสมที่ถูกทางคือการลงทุนที่คุ้มค่าครับ พี ดอท คอม นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายได้ของผมนะครับที่กรุณามาลงโฆษณากับ YouTube ของผมนะครับเป็นเกียรติกับผมมากๆเลยจริงๆนะครับขอบคุณ พี บี ดอท คอม นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กด Subscribe เข้ามานะครับหวังว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็หวังว่าที่ได้รับการเอ่อหวังว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ถูกใจทุกคนแล้วก็มีความรู้แล้วก็ได้สนุกกับฟุตบอลมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ BoyDacZ ต่อไปก่อนลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ